Nevermore Academy Campus ตั้งอยู่ที่ Paragon งั้นเหรอ ไปกันค่ะ พวก Outcast จัดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา เปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มครึ่ง และนี่คือห้องของ Enid และ Wednesday แถมมีโต๊ะเครื่องแป้งของแต่ละตัวละคร มีทั้งเล็บปลอม และก็สติกเกอร์ให้ได้เล่นกันเลยค่ะ แล้วก็ยังมีชุดให้ใส่น่ารักน่ารักด้วยนะคะ ซึ่งทุกอย่างฟรีหมดเลยค่ะ ระหว่างที่ต่อคิวถ่ายรูปเราก็สามารถแต่งหน้าทำผมกันได้เลย มาดูตัวอย่างที่เราถ่ายกันมาบ้างดีกว่าค่ะ เก็บมาหมดทุกมุมเลยนะคะ งั้นเราไปถ่ายรูปบัตรนักเรียนกันดีกว่า เข้าคิวประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ก็เพลินๆเลยค่ะ มีดนตรีสด movie theme เล่นให้ได้ฟังตลอดเลยค่ะ ด้านในก็จะมีเสื้อสูทแยกสีดำสีม่วงให้ได้ถ่ายกันด้วยค่ะ ทุกคนจะได้หนึ่งสิทธิ์ในการถ่าย ถ่ายได้สาม pose มีหนึ่งโอกาสนะคะ แล้วก็จะมีการขึ้นภาพน่ารักน่ารักให้เพื่อนข้างนอกได้เห็นกันด้วยค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปถ่ายเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรม Lucky Draw สุ่มรับรางวัลด้วยนะคะ ดูดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
รอบหนึ่ง อืม
เราก็ไม่ใช่หนึ่งในนั้นนะคะ มาดูบรรยากาศแล้วก็เพลงเพราะๆกันดีกว่า
น้องที่มาเมื่อเช้า ผมสีขาวใส่ที่คาดผม ต่อแถว
ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็น่ารักมากๆเลย ถ้าชอบการรีวิวเนี่ยนะคะ ก็ฝากกดใจแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ